สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะส่งผลให้พี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งทั้งเทศบาลเมืองสมุทรสงครามและอบต.แหลมใหญ่นะคะต่างก็มีความตกใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันนะคะเรื่องของการชดเชยเยียวยาบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบค่ะต้องเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วน ผลกระทบจากเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมันสมูธซี 22 ระเบิดแล้วก็เกิดไฟไหม้ล่าสุดนะคะที่ท่าเรือแห่งนี้ก็ถูกระงับการใช้พื้นที่เข้าออกไปแล้วนะคะเหลือเพียงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจตรวจสอบถึงสาเหตุทางด้านรปภ.ที่อยู่ด้านหน้าได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าหากว่ามีเรือกลับเข้ามาก็จะให้คนงานกลับบ้านโดยทันทีเหลือเพียงผู้ดูแลเรือไม่กี่คนเท่านั้นในขณะที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็หนีเอาชีวิตรอดก็ไม่ได้พูดหรือว่าให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะเนื่องจากว่ายังสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปในหมู่บ้านแหลมเจริญซึ่งก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ใกล้กับท่าเรือมีทั้งคนไทยแล้วก็แรงงานชาวเมียนมาอยู่อย่างหนาแน่นก็พบว่าบ้านเรือนต่างได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดอย่างบ้านของคุณสรวิทย์แก้วเล็กนะคะภายในซอย 6เล่าให้ฟังค่ะว่าแรงระเบิดก็ทำให้หลังคาแผ่นเมทัลชีตเปิดออกแล้วก็กระเบื้องหลังคาตกลงมาแตก มีความเสียหายนะคะไม่มากนักแต่ก็ทำให้ตนเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยหวาดกลัวเป็นอย่างมากขณะที่การช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างรวดเร็วโดยมีทางอบต.ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจโดยทันที
แล้วได้ยินเสียงระเบิดขึ้นครับ ผมก็ตกใจใช่ไหมพี่ แล้วก็มีพวกเศษอะไรเนี่ยกระเด็นทั่วไปเลยครับพี่ ครับผมพอสำรวจครับพี่มีพวกหลังคาแล้วก็พวกเศษ เหล็กของที่เรือน้ำมันนะครับกระเด็นตกใส่บ้านครับผม พี่ก็รีบอุ้มหลานแล้วก็เก็บข้าวของออกจากบ้านก่อนครับเพราะเผื่อไฟมันลามเข้ามาครับผม
เช่นเดียวกันกับนางกัญญาเสาทองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใน100 กว่าหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบก็เล่าให้ฟังเช่นเดียวกันค่ะว่าตอนเกิดเหตุเสียงระเบิดดังมากแล้วก็มีลูกไฟดวงใหญ่ทำให้คนในบ้านเนี่ยตกใจหมาแมววิ่งหนีกันไปหมดตะโกนกันนะคะบอกว่าให้เอารถออกมาแล้วก็เอาตัวเองออกมานอกบ้านเพราะว่ากลัวเปลวไฟจะมาถึงบ้านแล้วก็เกิดไฟไหม้บ้านขึ้นแต่พอเหตุการณ์ปลอดภัยแล้วก็พบว่ามีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กของเรือนะคะปลิวมาตกที่หลังคาบ้านแล้วก็ทะลุลงมาด้านล่างดีที่ไม่โดนใครนอกจากนี้ก็ยังโชคดีอยู่บ้างเพราะว่าในช่วงเกิดเหตุไม่มีแรงลมแล้วก็น้ำทะเลก็ลดลงนะคะทำให้ไม่เกิดอันตรายไปมากกว่านี้ปัจจุบันหน่วยงานเข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วและต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอย่างรวดเร็ว
นอนอยู่ไงนอนอยู่ก็ได้ยินเสียงตึ้งตึ้งเนี่ยมัน แล้วมันก็ไฟลุกท่วมขึ้นมาเลยก็วิ่งเนี่ยทางเนี้ย ไฟลุกท่วมขึ้นมาเลยฟัน ดำหมดเลยบ้านนะลั่นเปี้ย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 สะเทือนไปหมดเลย กลัว ก็วิ่งหนีกัน มีเหล็กตกลงมาหลังคาทะลุ เนี่ยเหล็กตกลงมาหลังคาทะลุเนี่ย กลัวเด้หูใจสั่นขาสั่นไปไม่ถูกไม่รู้จะไปทางไหนอะ สองหนแล้วนะแต่หนแรกอะก็แค่ไหม้ที่คางเขาก็ดับได้แต่ทีนี้ มันลุกในเรือเลยไง
สำหรับการช่วยเหลือเยียวยาบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะ ทางบริษัทได้มีการพูดคุยกับทางจังหวัดแล้วนะคะว่าให้โรงเรียนนะคะทำการซ่อมแซมก่อนเพราะว่าเป็นเหตุเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปดูแลค่ะ โดยจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน 1-2 วันนี้ พร้อมกันนี้ในส่วนของบ้านเรือนประชาชนก็จะไม่ให้เกิน 7 วัน